สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
รถกระบะมือสองพร้อมขับพร้อมใช้นะคะ สภาพสวยดูดีมีเสน่ห์ค่ะ คันนี้นะคะ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เป็นรถกระบะเกียร์ออโต้เครื่องดีเซลนะคะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ เป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะคะ ดีเซล สามารถขับขี่ใช้งานวิ่งได้ปกตินะคะ เรือนไมล์ขึ้นครบค่ะ เลขไมล์ สองแสนเก้าพัน กิโลเมตรนะคะ เป็นรถกระบะมือสองเกียร์ออโต้ด้วย ขับขี่ง่าย ขับสบายค่ะ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ภายในสวยสะอาด ภายนอกดูดี สีสันรอบคันดูดีตลอดทั้งคัน ตัวถังสวยค่ะ ล้อสวยเดิม ยางก็ยังดีอยู่ สนใจคันนี้นะคะ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้เป็นราคาเงินสดนะคะ พิกัดดูรถได้แถวสน.บางบอนเลยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าชอบหรือถูกใจนะคะ โทรคุยกันก่อนค่ะ และควรเดินทางไปดูด้วยตนเอง ไปทดลองขับ ไปตรวจสอบสภาพรถและเอกสารให้ชัดเจนดีที่สุดนะคะ แอดมินเองก็เพียงนำเสนอเบื้องต้นตามที่ผู้ขายได้ลงไว้เท่านั้น สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ